สวัสดีค่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะหลายครั้งหลายคนเลยนะคะ ที่ถามครูว่าครูคะหนูเป็นคนใหม่ค่ะอยากรู้จริงๆค่ะว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันทำงานอย่างไรนะคะ วันนี้ครูมาบอกนะกับ 3 วิธีสั้นๆนะคะ ในการสร้างแรงดึงดูดเรื่องการเงินเลยแล้วกันนะคะ การดึงดูดเนี่ยมันโอ้โหมันทำง่ายมากกฎแรงดึงดูดนะคะทำงานผ่านนะคะ3วิธีนี้ค่ะ1ค่ะคือสายพูดนะคะ พูดแล้วเป็นจริงหลายๆคนนะคะ พูดนะคะพูดจาส่วนใหญ่คือพวกเราจะพูดด้านลบๆกันใช่ไหมเช่นฉันทำไม่ได้หรอกเงินมันหายากเหนื่อยใจจังเลย คงประสบความสำเร็จไม่ได้หรอกจนมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วจะรวยได้ยังไงคนนั้นเขาทำได้แต่ฉันทำไม่ได้เนี่ยคำพูดที่มันเกิดให้เราเป็นจริงแต่บางคนค่ะเขานำคำพูดพวกนี้แต่เขาไปพูดด้านดีค่ะเช่น เงินหาง่ายมันเป็นไปได้สำหรับฉัน ทุกอย่างที่คนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้ฉันประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆฉันเสกเงินจากอากาศอะไรแพะพวกนี้นะคะมันก็ทำให้คนคนนั้นเนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิตได้บางคนนะคะเลือกที่จะพูดลบบวกลบบวกแบบนี้นะคะวันนี้ถ้าเรานะคะไม่เคยเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาก่อนให้ search คำว่า neuron ไปดูก่อนนะคะคำพูดมีผลกับตัวเรามากๆค่ะดังนั้นนะคะถ้าเราอยากจะได้แรงดึงดูดด้านการเงินเจ๋งๆนะคะให้เราพูดภาษาเกี่ยวกับการเงินดีๆเลยนะคะเช่นเงินหาง่าย ฉันทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองฉันจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองฉันทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆแบบนี้นะคะนี่คือสายพูดนะคะสิ่งที่สองค่ะคือสายภาพค่ะว้าวสายภาพนะคะหลายๆคนค่ะไม่รู้เลยว่ากฎแรงดึงดูดใช้สายภาพด้วยสายภาพทำงานง่ายมากค่ะเราสามารถนะคะปริ้นรูปนะคะการเงินนะคะที่เราชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินรูปโลกทางการเงินเงินเข้าบัญชี statement นะคะโพสต์แล้วเรารู้สึกเสมือนว่านั่นเป็นของของเราเวลาเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยเงินฉันหรือเราเห็นคนอื่นโพสต์ statement นะคะแล้วเราก็รู้สึกว่า ยินดีด้วยนะเดโวเลยฉันเอาแบบนี้ด้วยนะนี่คือสายภาพค่ะอะไรที่เราเห็นบ่อยๆนะคะมันจะเกิดนะมาเป็นจริงกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำงานนะคะผ่าน2ครั้งนะคือในหัวของเราแหละเรื่องจริงนะคะดังนั้นเนี่ยครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนแปะรูปนะคะตามฝาผนังนะคะบ้านเป็นรูปบ้านนะบ้านเดี่ยวนะคะจนเมื่อครูรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูใช้มันนะคะ จนครูได้บ้านเดี่ยวจริงๆและขาดไม่ได้เลยกับกฎแรงดึงดูดข้อนี้ค่ะสิ่งที่3ที่คุณจะนะคะเปลี่ยนแปลงภาษาทางการเงินของคุณนะคะคือการที่คุณต้อง action มันเสมือนว่าคุณได้มาแล้วค่ะนี่คือกฎง่ายๆของกฎแรงดึงดูดค่ะ action มันอย่างไรคะว่าเหมือนได้มาแล้วค่ะเช่นนะคะอย่างครูสิตานะคะเห็นภาพที่แปะอยู่ครูรู้สึกว่าครูได้ยินเสียงคนในบ้านด้วยครูได้ยินเสียงหัวเราะของครอบครัวครูครูได้ยินเสียงคนนู้นคนนี้พูดไปพูดมานะหัวเราะครูได้ยินเห็นลูกศิษย์อยู่ในบ้านของครูนี่คือสายภาพค่ะนะบวกกับสาย acting นะคะแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงค่ะทำให้ครูเปลี่ยนชีวิตรวดเร็วมากๆเลยเพียงระยะเวลาแค่5เดือนเท่านั้นนะครูได้บ้านนะจากการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดดังนั้นเนี่ยนะคะ ต้องลองแล้วล่ะสำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งมาฟังเรื่องนี้เอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นะคะ ภาพยนตร์ The Secret นะคะ เป็นภาพยนตร์ระดับโลกหรืออ่านหนังสือนะคะ The Secret ซึ่งเป็นหนังสือระดับโลกจริงๆนะคะของรอนดาเบิร์นขายดีพอๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์เลยค่ะ เป็นกฎสากลทั่วโลกเหมือนกฎแรงโน้มถ่วงเลย แต่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ค่ะครูเองโลกรู้ความลับนี้แล้วครูประสบความสำเร็จเร็วจริงๆ จึงอยากมาบอกพวกเราค่ะ พูดภาษาการเงินง่าย ๆนะคะ ใช้ภาพง่ายๆทางการเงินนะคะ และนะคะ action นะคะไปเสมือนว่าเราได้แล้วค่ะ ที่สำคัญค่ะ ระหว่างวันนั้นไม่ต้องสงสัยค่ะว่าทำไม่เห็นได้เลยแบบที่ครูพูด คุณมีหน้าที่มีความสุขกับมันค่ะนะคะ ไม่ต้องสงสัยทางมาค่ะ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยทางไปค่ะนะใช้ชีวิตให้มีความสุขลุกนั่งสบายค่ะ แล้วสิ่งที่คุณปรารถนามันก็จะมากองอยู่ตรงหน้านั่นเองสำหรับใครที่เพิ่งเจอครูวันนี้นะคะ ติดตามคลิปดีๆเพิ่งเจอกันไป search นิวรอนไป search ภาพยนตร์ The Secret นะคะ ขอคลิปคนดังขอโชว์และมหกรรม 21 วันจากครูสิตาไปดูเพื่อเปลี่ยนวิธีคิดสร้างกฎแรงดึงดูดใหม่ ให้เปลี่ยนชีวิตเรา กฎแรงดึงดูดสร้างชีวิตใหม่กับเราได้จริงหรือไม่ไปติดตามนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เรียนฟรีกับครูแล้วเห็นผลนะคะ อยากจะลงคอร์สออนไลน์นะคะ ก็ติดต่อไปได้ที่ LINE @coach_sita อย่าลืมใส่ at ด้วยนะคะ @coach_sita ตามนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ